งเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำความสุขมา มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นทาง อยู่ซ้อนล้อน ปวงข้า ประนมกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไหว้เพื่อสุขี จงราณีความข้าเทอญ
Mayaṃ bhante
Visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ข้าขออาราธนา ยังเทพาทั้งหลายนั้น องค์ใดเฝ้ารักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวาและศาสนา ทั้งภูผาและห้องห้วย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแถบเขาและเขื่อนถ้ำ ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลาและขอบเขต ในนิเวศและสถาน ในวิมานและปราสาท ในอาก และเวหา ทั้งคงคาแม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใสด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยฝูงข้าทั้งหลายเทอญ Brahmā ca lokādhipatī sampatti katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāppājāsakajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma, bāhukicca mayaṃ bāhukaraṇīyaṃ.
Yassa dāni tumhe kālaṃ maññatha.
Sādhu bhante, nibbānapaccayo.